โรงเรียนดอนกอยนวลชาติพิราชอุปถัมภ์ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการที่มากความสามารถทางด้านศาสตร์และศิลป์ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน สนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม โรงเรียนดอนกอยนวลชาติพิราชอุปถัมภ์ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน โรงเรียนดอนกอยนวลชาติพิรัตน์อุปถัมภ์ บริหารจัดการระบบคุณภาพ เพื่อความเป็นเลิศ สร้างเครือข่ายและความร่วมมือเพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานความพอเพียง โดยมีรูปแบบการบริหารจัดการ โดยแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก มีแผนพัฒนาในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมทุกระดับของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม มีหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบหลักสูตรที่ถูกต้องครบถ้วน นำไปปฏิบัติได้จริงในการจัดการเรียนรู้ได้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ได้จัดโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็นสี่กลุ่มงาน ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีผลการประเมิน ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ทำให้สถานศึกษาได้รับการบริหารจัดการสถานศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ในระดับดีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้สถานศึกษาได้รับโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ อาทิเช่น การทำลูกประคบ ร่างกายฟิตจิตแจ่มใส จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีเฒ่า สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ส่งเสริมให้ครูริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนทางด้านวิชาการและสมรรถนะวิชาชีพ มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ได้นำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ใช้มาจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาและรายงานผลสื่อออนไลน์อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้สถานศึกษาและคุณครูได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น นางสาวรัตนาพรคันธสรได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับศูนย์ยางตลาดหนึ่ง ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผลิตสื่อ เทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามมาตรฐานจุดเน้น ห้องเรียนคุณภาพภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอุไรวรรณ ผาสุกเลิศ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขตสอง ว่าที่ร้อยตรีหญิงกนิษฐาพรสนุนไพบูลย์ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขตสอง นางสาวรัตนาพรคันธสรได้รับรางวัลเหรียญเงิน ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขตสอง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม เป็นผู้นำในการประสานงาน ความร่วมมือ และผู้เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการประชุม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน ชุมชนให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของสถานศึกษา อาทิเช่น ความร่วมมือในการจัดทำความสะอาดบริเวณสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนและสถานศึกษาน่าอยู่ น่าเรียน ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม เป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรม การอบรม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ อาทิเช่น เข้าร่วมกิจกรรมการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้ผลิตสื่อเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ตามมาตรฐานจุดเน้น ห้องเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนดอนกอยโนนชาติ พิลาศอุปถัมภ์ สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง โดยผลที่คาดหวัง เชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ที่พัฒนาขึ้นสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละสาม จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นแนวทางให้ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูเป็นผู้นำชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ไปพัฒนาผู้เรียนไปอย่างมีคุณภาพ ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ คะแนนเฉลี่ยภาษาอังกฤษสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่สาม การประเมินการปฏิบัติงานในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม เป็นผู้บริหารที่ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์ มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กระทำตนในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตสาธารณะ มุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ ยึดถือตามแบบจรรยาบรรณ วิชาชีพ มีวินัยในการปฏิบัติงาน มีส่วนร่วมในคณะทำงานในระดับต่างๆ และเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ อาทิเช่น ท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขตสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ พันธุม ทำให้ทุกภาคส่วนมีความสุข เกิดภาพแห่งความรัก ความอบอุ่น ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ที่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ทำให้เกิดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีสมรรถนะที่เหมาะสม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกาย วาจา ใจ สามารถดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในทุกสถานการณ์สืบไป